วันที่ 20 กรกฎาคม 64 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าวันที่ 19 กรกฎาคมเว็บไซต์ กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยบทสัมภาษณ์นายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมอนามัยกรณีการแพร่ระบาดของโควิด-19 ในกลุ่มหญิงตั้งครรภ์หลังคลอดและทารกแรกเกิดตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม 63 ถึง 3 กรกฎาคม 64 โดยมีรายละเอียดดังนี้พบมีหญิงตั้งครรภ์ติดเชื้อ 581 ราย เสียชีวิต 9 ราย ทารกติดเชื้อ 40 ราย และเสียชีวิต 4 ราย โดยพบว่าหญิงตั้งครรภ์ที่มีความเสี่ยงป่วยเป็นโควิด-19 จะมีอาการรุนแรงกว่าคนทั่วไปอีกทั้งยังเพิ่มความเสี่ยงต่อครรภ์เป็นพิษเลือดแข็งตัวผิดปกติคลอดก่อนกำหนดได้ส่วนทารกที่เกิดจากหญิงตั้งครรภ์ที่ติดเชื้อมีโอกาสคลอดกำหนดและน้ำหนักตัวน้อยเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับทารกที่คลอดจากหญิงตั้งครรภ์ที่ไม่ติดเชื้อจึงขอความร่วมมือทุกโรงพยาบาลและคลินิกฝากครรภ์มีแนวทางให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด-19 สำหรับหญิงตั้งครรภ์ดังนี้ 1. ให้คำแนะนำหรือให้คำปรึกษาเรื่องวัคซีนป้องกันโควิด-19 ต่อหญิงตั้งครรภ์ 2. เมื่อตัดสินใจฉีดวัคซีนแล้วให้พิจารณาว่าไม่มีข้อห้ามในการฉีดและผู้รับบริการมีอายุครรภ์มากกว่า 12 สัปดาห์ 3. ให้หญิงตั้งครรภ์ลงชื่อในแบบคัดกรองและใบยินยอมในการรับวัคซีน 4. มีการตรวจครรภ์ตามปกติจนเสร็จสิ้นกระบวนการ 5. ส่งตัวหญิงตั้งครรภ์พร้อมแบบคัดกรองและใบยินยอมรับบริการวัคซีนโควิด-19 เพื่อไปรับวัคซีนณจุดฉีดวัคซีนที่กำหนดไว้ 6. พยาบาลห้องฝากครรภ์ประสานจุดฉีดวัคซีนแจ้งจำนวนหญิงตั้งครรภ์ที่ไปรับวัคซีน กรณีวัคซีนไม่เพียงพอให้ทำการนัดหมายกำหนดวันต่อไป 7 เมื่อหญิงตั้งครรภ์ไปถึงจุดฉีดวัคซีนให้เข้าช่องทางพิเศษสำหรับหญิงตั้งครรภ์ที่จุดบริการวัคซีนจัดไว้ หลังจากนั้นผ่านจุดคัดกรองฉีดวัคซีนและสังเกตอาการตามระบบ 8 นัดหมายการฉีดวัคซีนเข็มที่ 2 โดยแจ้งให้หญิงตั้งครรภ์สังเกตอาการไม่พึงประสงค์ อีกทั้งทุกหน่วยบริการให้วัคซีนแก่หญิงตั้งครรภ์ต้องติดตามและรายงานข้อมูลอาการไม่พึงประสงค์และผลลัพธ์ของการตั้งครรภ์หลังจากได้รับวัคซีนแล้วด้วย ทั้งนี้ ในช่วงการระบาดของโรคโควิด-19 ขณะนี้หญิงตั้งครรภ์ควรมีวิธีปฏิบัติและดูแลตนเองเป็นพิเศษ โดยสวมหน้ากากทุกครั้งที่ออกนอกบ้านและจำกัดการเดินทางเท่าที่จำเป็นเมื่อต้องไปฝากครรภ์ ไม่ไปในที่ที่มีคนหนาแน่นหมั่นล้างมือบ่อยๆ กินอาหารปรุงสุกสะอาดและครบ 5 หมู่ได้แก่ข้าวหรือแป้งเนื้อสัตว์ผักผลไม้ควบคู่กับการดื่มนมรสจืด 2-3 แก้วทุกวัน โดยขอให้เลี่ยงอาหารรสจัดอาหารหมักดองกาแฟเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์และบุหรี่ อธิบดีกรมอนามัยกล่าว